รายได้ไม่พอรายจ่าย ปี 2025 เอาอยู่ เคยไหม เงินเดือนออกปุ๊บหมดปั๊บ มาดูเคล็ดลับจากแบงค์โลกแก้ปัญหารายได้ไม่พอรายจ่ายปี 2025 กัน เริ่มต้นด้วยการทำความเข้าใจสถานการณ์การเงินของตัวเองอย่างละเอียดจดบันทึกรายรับรายจ่ายทั้งหมด เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจน วิเคราะห์ว่ารายจ่ายส่วนไหนที่สามารถลดได้บ้าง และรายได้ส่วนไหนที่สามารถเพิ่มได้อีก สร้างงบประมาณรายเดือนที่สมดุลกำหนดเป้าหมายการออมที่ชัดเจน เช่นออมเงินเพื่อฉุกเฉิน หรือเพื่อลงทุน ลองใช้แอปพลิเคชันช่วยวางแผนการเงิน เพื่อให้การจัดการเงินเป็นเรื่องง่าย และมีประสิทธิภาพมากขึ้น มองหาโอกาสในการหารายได้เสริมเช่นทำงานฟรีแลนซ์ขายของออนไลน์ หรือลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นเช่นค่ากาแฟค่าอาหารนอกบ้าน หรือค่าสมาชิกที่ไม่ค่อยได้ใช้ เริ่มลงทุนในสินทรัพย์ที่เหมาะสมกับความเสี่ยงที่รับได้เช่นหุ้นกองทุนรวม หรืออสังหาริมทรัพย์ การลงทุนจะช่วยให้เงินของคุณงอกเงย และสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว อย่ารอช้า เริ่มวางแผนการเงินตั้งแต่วันนี้เพื่อชีวิตที่มั่นคง และมั่งคั่งในปี 2025 กดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์บอกเราว่าคุณมีเคล็ดลับอะไรในการจัดการเงินบ้าง แล้วอย่าลืมติดตามเราเพื่อความรู้ทางการเงินดีๆอีกมากมาย